You're gonna miss me.
โอเค เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผม ก็เข้าสู่รายการแมวเมียนนะครับผมก็ กลับมากับเกม จี ที เอ ในโหมดเนื้อเรื่องอีกแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ได้แคสกันไปนานเลย ก็ อ่า หลังจากครั้งที่แล้วนะ ใช่ปะที่ผม ใช้เอ่อ mod mod หรือว่าใช้สูตรนั่นเองนะครับคุณผู้ชม มันทำให้ตัวเกมนั้นค้าง แล้วก็บั๊กแล้วก็เซฟหายไปหมดเลย ผมก็เลย ลบทิ้งแล้วโหลดใหม่นะคุณผู้ชม ก็ผมก็เล่นเนื้อเรื่องต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะ ก็คือมันจะมีภารกิจรูปหัวกะโหลกใช่ปะ เออ นั่นแหละ คือผมเล่นผ่านมาหมดแล้วเว้ยคุณผู้ชม ผมไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าไง มันอาจจะขาดเนื้อเรื่องบางส่วนไปนะ เดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นมาให้มันครบเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาลัง เฮ้ย เดี๋ยวผมจะลงย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ก็ครั้งที่แล้วเราก็ไป ล้มอาจารย์มวยจีนมาใช่ปะ โอเค เดี๋ยวขอหารถก่อน
Hey, hey, my car. My car
ภารกิจของวูฟซี่นะคุณผู้ชม เราจะยังไม่ทำนะ
Did you lose your brains?
เราจะทำของเทมเพนนี่ก่อนนะคุณผู้ชม นี่ครับผม ผมจะ พยายามเรียบเรียงเนื้อเรื่องให้ตรงกับ คลิปเก่ามากที่สุดนะคุณผู้ชม
What's up?
โอเคไปดู cutscene กัน
Hey, what's up, Jethro?
Cops are looking for you in the office, man.
ให้ตำรวจสองตัวนี่อีกแล้วเว้ย
Tenpenny. All right, man, I got it.
Mm-hmm.
Nice to see y'all kicking back.
I wonder how your brother's sleeping, curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
What y'all want this time?
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
The press on y'all?
What the hell would you know about it, boy?
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Yeah, anyway, we need you to shut him up for us.
And that Stooley, shut him up too.
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today.
Take care of him.
โอเคได้ มึงมึงไม่ตายดีแน่สองตัวนี้ครับคุณผู้ชม
Oh, this is a nice place, Carl.
ไป ลุยภารกิจกันเลย เอ่อ ภารกิจนี้คือภารกิจอะไรเอ่ย อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะคุณผู้ชม เพิ่งมาเจอเลย เอ่อ ให้ขึ้นไปข้างบนนั้นเหรอ โอเค ลุยเลย อ๋อ เก็บ sniper อันนี้ก็ save หายผมเล่นตั้งแต่เริ่มต้นใหม่เลยนะคุณผู้ชมตั้งแต่ปั่นจักรยานเลยนะ จนมาถึงเมืองเนี้ยแล้วผมก็ไม่ได้ดูคลิปตัวเองเว้ย จนลืมเนื้อเรื่องบางส่วนไปนะ เอ้าจะขึ้นมาบนนี้ทำไมมันให้ไปจุดสีเหลือง แหมบ่นจนลืม โอเคนี่ผมไปเจอไม้เท้าเลยคุณผู้ชมแม่งโคตรแรงเลยนะ เราจะเอามอไซค์เราจะมอไซค์ โอเค โอเค ขออนุญาตปิดวิทยุก่อนนะคุณผู้ชม ปั๊บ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  โอเคลุย เดี๋ยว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  อ๋อ ภารกิจลอบสังหารนี่ว่าคุณผู้ชมภารกิจนี้ผมจำได้ เดี๋ยวเราจะไปที่เมืองลอสซานโตสนะคุณผู้ชม เพื่อลอบสังหารเวนี่นะครับ ดูตำรวจ เกี่ยวเต็มๆเดี๋ยวเราจะล่วงหน้าไปก่อนนะเดี๋ยวถึงเมืองลอสซานโตสเจอกันคุณผู้ชมเพราะว่ามันค่อนข้างจะไกลเลยคุณผู้ชมดูนะ นี่อ่ะกว่าจะไปถึงโอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่เมืองลอสซานโตส โอเคคุณผู้ชมเราก็มาถึงเมืองลอสซานโตสแล้วนะ อ๋อรถไฟมาพอดีเลย ผมได้ล่วงหน้ามาก่อนนะคุณผู้ชม โอเคเชี่ยนั่นมาถึงแล้ว มันจะลงตู้ไหนวะเดี๋ยวเราวิ่งไปนู่นก่อน วิ่งมาฝั่งนี้ อ๋อนี่นี่นี่มี ห้ามให้มันห้ามให้หลอดมันเต็มนะ เรานั่งหมอบตรงนี้นะคุณผู้ชม
This company does not respect women.
ว้าวลงมาแล้วไอ้เวน ไอ้ชั่วตายแน่ โอเคเราจะค่อยๆย่องตามมันไปนะคุณผู้ ชม
You look sharp. Hey, thank you. I appreciate the compliment.
ค่อยย่องตามมันไปนะ โดนเป่าหัวแตกแน่ไอ้ชั่ว แหม
I like natural gloss on these nails.
เอ๊ะใกล้เกิน ใกล้เกินไป
A lot of muscle you carrying there, boy.
Thanks.
เดี๋ยวมันจะมาขึ้นแท็กซี่นะคุณผู้ชม เฮ้ยเรากลับลงกลับไปมอไซค์ดีกว่า จะ mission fail ปะวะ เร็วเร็วเร็วก่อนมันจะขึ้นแท็กซี่ไป
Help me!
โอเคมา มันน่าจะรอแท็กซี่อยู่นะคุณผู้ชม ไง เฮ้ย
How impressive!
Hoodlum!
เชี่ยเชี่ยเชี่ย เอา ชิบหาย จันเฟล เอาใหม่ โอเค โอเคคุณผู้ชมได้อยู่ ผมขึ้นรถไฟมาอีกขบวนหนึ่งนะ เนี่ย ก็มาถึงก่อนมันเลย โอเค เราก็รอยาวไป เดี๋ยว เดี๋ยวผมรอตอนรถไฟมาอีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชม มันค่อนข้างจะนานหน่อย โอเค ตัดครับผม โอเคคุณผู้ชม ไอ้ชั่วมาถึงแล้วนะครับผม เมื่อกี้แม่งจับได้ไงวะ โอเคมันลงรถไฟละ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวสักครู่จะมีแท็กซี่มารับมันนะ เรา จอดรถรอมัน
My whole life spent at the damn office.
ได้เลย เอ้า คนเดียวกันปะเอ้า เฮ้ย ใช่ รอดูแท็กซี่มารับมัน
Hey, watch out, sugar.
เฮ้ย นั่นมัน อ๋อ นี่นี่นี่มีแท็กซี่มารับละ มันน่าจะขึ้นมาถึงแล้วคุณผู้ชม
Come on now.
เอ้า แท็กซี่อ่ะ
Hey, hey, hey!
I hate this slacker culture.
It is shit, isn't shit?
So, uh, have you ever been to college? Come on, buddy boy.
I totally agree.
Bye.
Yeah, see you at the country club.
เฮ้ย อ๋อ นั่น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 ไงชั่วอยู่ตรงนั้นครับผม
Whoa!
อ๋อ มันขึ้นคันนั้นแล้ว ไปไหนอ่ะ
That is not the office gopher.
I'd rather not be messed.
ค่อยๆตามไปนะคุณผู้ชม มันจับได้นะ อืม ถอยแทบไม่ทันเมื่อกี้ ดูเหมือนน่าจะไปที่ชายหาดหรือเปล่า เท่าที่จำได้นะ ผม ผมเล่นจบมารอบนึงแล้วนะคุณผู้ชม แต่ไม่ ไม่จำไม่ได้นะว่ามันจะไปไหนกัน แต่ภารกิจนี้ผมคิดว่ามันน่าจะไปที่ชายหาดนะ เดี๋ยวทางชายหาดจริงๆด้วย ระวังนะครับ มันจับได้
Hey, girl.
Can I speak to you?
You tried the firing range and ammunition?
Uh, no, not this daddy's girl.
See ya.
Bye-bye.
Mind your manners.
โอ้แท็กซี่สามคันเลยเหรอวะ โอเค จะไปไหนกันวะ ซอยนี้ เอ้าเหยียบตำรวจตายใครเหยียบตำรวจตายวะน่ะ
Please, damn it.
เนี่ยมันเลี้ยวทางเนี้ยไปไหนวะ อ๋อมันจะลงทางสวนสนุก ชัวร์ป้าบเลยคุณผู้ชม ต้องลงทางสวนสนุกแน่ๆ ไอ้ลิงโง่ ภาษาแมวอะไร ใกล้ไปปะวะ เอา ไม่ผิดเนาะโดดมาเองเนาะ นี่โอเค โอเคชั่วตายแน่ โอเค sniper rifle ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาเอา ทำสัญญาที่อะไรกัน เฮ้ยวิ่งไปไหนวะ เชยนั่น นี่ไง โอเค
Hey, I appreciate the opportunity.
<laughs> เกือบ mission fail ไหมล่ะคุณผู้ชม โอเคนะ ก็ สำหรับเกม จี ที เอ ใน part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม บัตรละคลิปก็พอนะ เดี๋ยวผมจะเล่นต่อไปเลย เดี๋ยวเอาไว้ลงพรุ่งนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายจ้า